สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้ง ช่องที่นำเสนอรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจที่สุดในปี 2025 และในวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในวงการ นั่นคือ R-2 รุ่นใหม่ปี 2025 ที่มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและประสิทธิภาพที่รับรองได้เลยว่าจะไม่ทำให้แฟนๆรถยนต์ผิดหวังอย่างแน่นอน R-2 ปี 2025 ได้รับการปรับโฉมใหม่ทั้งหมดตั้งแต่ภายนอกจนถึงภายใน ด้วยเส้นสายที่ทันสมัยไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์เฉียบคมพร้อมระบบไฟอัตโนมัติ ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตและความมั่นใจในการขับขี่ ขณะที่ภายในห้องโดยสารก็ได้รับการออกแบบใหม่ให้หรูหราและกว้างขวางมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมาพร้อมเทคโนโลยีล่าสุดที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายและความปลอดภัยอย่างครบถ้วน สิ่งที่น่าสนใจในรุ่นปี 2025 คือเครื่องยนต์ใหม่แบบไฮบริดเทอร์โบที่ให้กำลังสูงขึ้นถึง 190 แรงม้าพร้อมเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ตอบสนองได้รวดเร็วและนุ่มนวล ระบบขับเคลื่อนล้อหน้าให้ความมั่นใจในการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง และยังมาพร้อมโหมดการขับขี่หลากหลายให้เลือกใช้ตามสภาพถนน ในด้านความประหยัดน้ำมัน R-2 ทำได้ดีเยี่ยมด้วยอัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 22 กิโลเมตรต่อลิตรในการขับขี่จริง ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าประทับใจมากสำหรับรถในกลุ่มนี้ เมื่อเข้าไปในห้องโดยสารของ R-2 คุณจะพบกับความสะดวกสบายอย่างเหนือระดับ เบาะนั่งหนังแท้ที่รองรับสรีระอย่าง